การสู้รบกันระหว่างสองประเทศแบบนี้ความขัดแย้งในส่วนของอินเดียกับปากีสถานเนี่ยกลัวว่ามันจะขยายวงไหมแล้วความรุนแรงมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะคุยกันครับในช่วงแรกกับท่านผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องของรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศด้วยครับโดยเฉพาะการกังวลนะครับว่าจะนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ไหมสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลีก็มีการแจ้งเตือนประชาชนแล้วนะครับในการเดินทางไปยังอินเดียแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ที่อินเดียด้วยเราพูดคุยกันครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรครับอาจารย์ปณิธานครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแบบนี้ความรุนแรงที่ยังคงเหมือนกับปะทุมากขึ้นเรื่อยๆการโจมตีของอินเดียและปากีสถานสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยวิตกกังวลในหลายฝ่ายทีเดียวนะครับอาจารย์ฮะ
ครับก็เป็น ความวิตกกังวลที่ ต่อเนื่องมายาวนานนะครับนับตั้งแต่
ครับ
อินเดียได้รับเอกราชนะครับแล้วก็ จะต้องเข้าไปบริหาร จัดการในพื้นที่ที่อังกฤษ เคยบริหารนะครับแล้วก็ต้องแบ่ง พื้นที่ตรงนี้เกือบ 200,000 ตารางกิโลเมตรนะครับกับปากีสถานแล้วก็จีนนะครับ3ส่วนที่จะต้อง บริหารจัดการพื้นที่ร่วมกันนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้ก็เป็น มุสลิมนะครับ
มุสลิมครับ
แล้วก็เป็น พื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนทางการเมืองนะครับเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านของทั้งสองประเทศอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับมีส่วนที่อินเดียบริหารมีส่วนที่ปากีสถานบริหารแล้วก็มีส่วนที่จีนบริหารนะครับแล้วก็ที่กระทบกระทั่งกันมาก
อืม
ของ ปากีสถานและของอินเดียก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่าย จับตาดูอยู่ใน ช่วงนี้นะครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายนะครับพยายาม ยับยั้งชั่งใจนะครับไม่ให้โจมตี กันและกันแต่ขณะนี้อินเดียได้โจมตีลึกเข้าไป ในพื้นที่ นะครับ ของที่ปากีสถานบริหารอยู่แล้วก็ว่ากันว่าลึกเข้าไปที่สุดในรอบนะครับหลายสิบปีนะครับบางสื่อบางสำนักบอกในรอบ50 ปีเลยนะครับตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่ในขณะเดียวกันปากีสถานก็สามารถที่จะ
ครับ
ต่อต้านแล้วก็ยิงเครื่องบินรบของอินเดียตกจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเลขทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ปรากฏ
อืม
ความชัดเจนถึงความสูญเสียนะครับคงต้องรอนะครับเหตุผลหลักๆคุณวีรศักดิ์ก็คงทราบอยู่แล้วท่านผู้ฟังคงเห็น ข่าวล่วงหน้าแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของการเข้าไปปฏิบัติการนะครับที่จะทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มที่ต่อต้านอินเดียที่อินเดียเรียกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเป็นโครงสร้างของกลุ่มก่อการร้ายสองกลุ่มที่อินเดียมองว่ารับผิดชอบต่อการสังหารนัก
ครับ
ท่องเที่ยวของอินเดียเกือบ30 คนในช่วงเดือนที่แล้วนะครับก็มีการ
ฮะ
ขณะนี้มีการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับอาจารย์แต่เรา ลองเปรียบเทียบกำลังเอาง่ายๆถ้าดูประเทศเนี่ยอินเดียเขาก็ใหญ่กว่า ปากีสถานอยู่แล้วถูกไหมอาจารย์เรายิ่งมามองในเรื่องของกำลังพลต่างๆในเมื่อเขาประเทศเขาใหญ่กว่าคนเขาเยอะกว่าต่างๆกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์งบกลาโหมอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าแม้แต่ ในส่วนของสิ่งที่เป็นอาวุธ เขาน่าจะเยอะกว่าไหมอินเดียแต่ปากีสถานก็ดูเหมือนไม่ได้กลัวในส่วนของอินเดียแต่อย่างใดเลยอาจารย์ในครั้งนี้มันก็ดูน่ากลัวและอันตรายกันเหมือนกันในภูมิภาคเอเชียใต้ตรงนี้อาจารย์
ใช่ครับในเอเชียใต้ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีกำลังทหารเผชิญหน้ากันมากที่สุดนับล้านคนนะครับและนับล้านนาย
ครับ
อันนี้เราก็คุ้นเคย จากพื้นที่ที่มีการเผชิญหน้ากันอยู่แล้วอย่างเช่นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่เส้นขนานที่38นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ
อืม
แล้วก็การเผชิญหน้ากันตรงนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลกันในเรื่องการใช้อาวุธ ที่ไม่ใช่อาวุธทั่วไปอย่างเช่นอาวุธนิวเคลียร์นะครับแต่จริงๆอินเดียก็มีนโยบาย ที่ชัดเจนในการไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้โดนโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์นะครับและประเด็นคือว่า ถ้าอินเดียไม่ได้เพลี่ยงพล้ำแล้วก็หลายฝ่ายก็ไม่เชื่อว่าจะเพลี่ยงพล้ำต่อปากีสถานนะครับเพราะฉะนั้น การใช้อาวุธนิวเคลียร์ขณะนี้ก็ยังไม่ถือว่าอยู่ใน วิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแต่ใช่ครับการปะทะกันตามแนวชายแดนก็ไม่เป็นผลดี ต่อบรรยากาศทางการเมืองต่อทางเศรษฐกิจเขาเพิ่งประชุมกันที่ กรุงเทพนี่เองนะครับในกลุ่มประเทศเอเชียใต้ของที่ประชุมบิมสเต็กซึ่งก็ นะครับจริงๆก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ อินเดียมาประชุมกับเราแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เพราะเขาไม่สามารถร่วมมือกับปากีสถานในเอเชียใต้ในกรอบความร่วมมืออื่นๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่กระทบ ต่อบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการโต้ตอบกันไปกันมาส่วนปากีสถานก็มองว่าการ เข้ามากวาดล้างประชาชนชาวปากีสถานโดยเฉพาะโจมตี มัสยิดนะครับเป็นเรื่องที่ อินเดียนะครับ ต้องการที่จะนะครับขยับ นะครับการควบคุมในพื้นที่นี้ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความ ขัดแย้งกันในเรื่อง ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของชาติพันธุ์เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ชาวซิกเคย ปกครองมาก่อนนะครับตอนที่เป็น
ครับ
นครรัฐเล็กๆนะครับในช่วงก่อนที่จะมีการล่าอาณานิคมแล้วก็ตกอยู่ในการควบคุมของอินเดียนะครับแต่ก็มีข้อตกลง หลายข้อตกลงทำให้ทั้งสอง ประเทศอาจจะต้องที่สุดแล้วหันกลับไป พูดคุยกันนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ นะครับขั้นตอนของการเจรจานะครับ ที่จะลดความตึงเครียดลงนะครับ
ครับอาจารย์แต่อย่างที่อาจารย์บอกเรื่องของ นิวเคลียร์เนี่ยอันนี้ลองไปดูข้อมูลที่เขาให้มาจาก Global Firepower 2025 World Nuclear นะอาจารย์เขาบอกว่าที่อินเดียตอนนี้มีหัวรบคือ180หัวรบ ขณะที่ปากีสถาน170หัวรบโอ้แต่ก็เยอะทั้งสองประเทศเลยนะอินเดียนโยบายคือไม่ใช้ก่อน no first use นะครับขณะที่ปากีสถานบอกยืดหยุ่นอาจใช้ก่อนกรณีที่มีภัยคุกคามร้ายแรงอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าคือมันก็ยังไม่ถึงไปถึงจุดตรงนั้นแหละแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันยังปะทะและยังปะทุกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้อาจารย์มันยังไม่มีทางที่จะสงบอาจารย์มองว่ามันจะยืดเยื้อนานแค่ไหนนะโดยสถานการณ์ณขณะนี้เพราะอย่างวันนี้นเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดียบอกมาแล้วนะว่าจะไม่ให้น้ำสายไหนเลยนะไหลออกจากอินเดียอย่างที่เขามีการเรื่องของแบ่งปันน้ำถูกไหมอาจารย์ให้ปากีสถานเนี่ยได้ใช้น้ำในสนธิสัญญาที่เขามีกันอยู่ระหว่างของสองประเทศแต่นเรนทราโมดีเขาประกาศออกมาแบบนี้แต่ปากีสถานบอกว่าถ้าเกิดว่าอินเดียไม่ปล่อยน้ำออกมาให้กับชาวปากีสถานได้ใช้ด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดสนธิสัญญากัน มันก็ดูเหมือนก็ยังไม่มีท่าทีที่จะสงบนิ่งเลยฮะอาจารย์ปณิธานตรงนี้
ครับครับก็จริงๆแล้วมันมีข้อตกลงเดิมนะครับของเส้น เขตแดนชั่วคราวที่เราเรียกว่า Line of Control หรือ LOC อยู่แล้วนะครับแต่ว่าใช่ครับคุณวิรศักดิ์เขาก็มีการปะทะกันตามแนวเส้น
ครับ
LOC นี้เป็นระยะระยะ นะครับแล้วก็ทำให้ เกิดการ ตึงเครียดอยู่นะครับสม่ำเสมอหลังจากที่
อืม
อินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อคริสตศักราช 1947 นะครับ แล้วก็มีการแบ่งพื้นที่กันในการบริหารนะครับแต่ว่าการ บริหารจัดการทรัพยากร เรื่องข้ามแดนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ แตกต่างไปจากเดิมนะครับคือมีข้อตกลงอยู่ นะครับแล้วก็อาจจะ มีการปิดด่านแล้วก็มีการระงับการส่ง นะครับความช่วยเหลือหรือว่าอย่างเช่นน้ำอย่างที่คุณศักดิ์พูดอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าก็เป็นเรื่องเหตุผลด้านมนุษยธรรมนะครับก็มีข้อจำกัดว่า
ครับ อืม
คงไม่สามารถทำได้ทั้งหมดแต่ที่มีปัญหามากกว่า ข้อตกลงทั่วไปก็คือข้อตกลงการปราบปรามกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายร่วมกัน นะครับซึ่งไม่ค่อยสำเร็จแล้วก็ทำให้เกิด
ครับ
การบานปลายอย่างที่เราเห็น ทุกวันนี้นะครับแล้วมีการโต้ตอบกันไปกันมาในลักษณะที่เป็นลักษณะของตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแล้วมีการ โจมตีกันด้วย นะครับคำพูดหรือว่าเป็นสงครามโวหารด้วยนะครับแล้วทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขนาดนี้อินเดียก็ประกาศ
อืม
ที่จะเดินหน้าเต็มที่เข้าไปกวาดล้างนะครับส่วนปากีสถานก็จะสู้นะครับแล้วก็จะใช้อย่างที่คุณวิศักดิ์พูดยุทโธปกรณ์ทุกอย่างเท่าที่มีนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ผู้นำหลายประเทศก็กำลังเรียกร้องให้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็
ใช่
หวังว่า อาจจะทำให้สถานการณ์ คลี่คลายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในช่วงที่ ผู้นำหลายประเทศอาจจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นครับ
ครับเห็นตอนนี้มีผู้นำของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ยอาจารย์เสนอตัวเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างทั้งสองประเทศก็ต้องยอมรับว่าทั้งอังกฤษทั้งอินเดียและปากีสถานเนี่ยก็เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์มองบทบาทตรงนี้ยังไงครับ
จริงๆก็เป็นหนึ่งในปัญหานะครับ <laughs> เวศักดิ์ครับ
นั่นสิฮะอาจารย์บอกว่ากันสามฝ่ายเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นต้นตอขอ งการ <laughs> แบ่งแยกและปกครองตามแนวทางของอังกฤษดั้งเดิมนั่นคือแบ่งแยกคนให้
อืม
นะครับเผชิญหน้ากันเพื่อการปกครองที่จะง่ายขึ้น นะครับเลยทำให้ฮินดูและมุสลิมในอินเดียในปากีสถานในบางประเทศนะครับก็มีปัญหาต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้เป็นมรดก นะครับ ทางอาณานิคมไม่ดีนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็เพราะฉะนั้นโดยด้วยความรับผิดชอบ ในระดับหนึ่งอังกฤษก็เสนอตัวเองเข้ามานะครับแล้วจริงๆก็มีผลประโยชน์มีการลงทุนนะครับมีความเชื่อมโยงกันอยู่ หลายเรื่องทั้งทางการเมืองทั้งทางเรื่องการทหารนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่น่าแปลกใจที่อังกฤษจะเสนอความช่วยเหลือแต่ว่า ก็คงไม่ได้แก้ปัญหาได้เท่าไหร่จริงๆการ ต่อต้าน การเข้ามาแทรกแซงของอดีตอาณานิคมก็เห็นกันอยู่หลายประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ในสถานการณ์นี้จริงๆอินเดียก็ไม่ค่อยพอใจนักนะครับเพราะว่า
อืม
การปกครองของอังกฤษในอินเดียก็ ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงนะครับถึงแม้ว่าโดยทั่วไปถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆที่ล่าอาณานิคมอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่า ดีกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ความรู้สึกไม่ดีก็ยังมีอยู่นะครับ ขณะนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่าปากีสถานจะตอบโต้ ขนาดไหน นะครับ
ครับ
เพราะว่าการเรียกร้องของประชาชนให้ตอบโต้อย่างรุนแรง นะครับก็มีให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็เมื่อ3 ปีก่อนหรือ5 ปีก่อนนะครับเราก็เห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ประชาชนทั้งสองฝ่ายเรียกร้องให้มีการ เผชิญหน้ากันนะครับ กว่าจะลดระดับความรุนแรงลงมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรในขณะนี้ก็คงต้องดูว่าถ้าตัดสินใจ ยกระดับการเผชิญหน้าแล้วเนี่ยนะครับ จะถอย กันได้เร็วขนาดไหนนะครับ คราวที่แล้วก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรทีเดียวครับ
อืม ครับโอ้พอมันใช้เวลาพอสมควรแบบนี้อาจารย์สถานการณ์การค้าเราก็ยังคงไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนดีเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสุดท้ายความแน่ชัดในเรื่องของสงครามการค้ากำแพงภาษีอันนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนขณะที่ความรุนแรงของสองเพื่อนบ้านกันที่มีพรมแดนติดกันแล้วก็ดูอันตรายกันทั้งสองประเทศแบบนี้อาจารย์แล้วมันค่อนข้างจะยืดเยื้อกันนานถ้าลองดูในส่วนของอดีตที่ผ่านมาจนถึงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย พอประเมินออกไหมอาจารย์ว่าการที่มันจะถึงจุดที่มันคุยกันได้แล้วลงตัวเรื่องของหยุดการสู้รบหรือว่าหยุดการหยุดยิงเนี่ยมันควรจะใช้วิธีการทางการทูตแบบไหนฮะในมุมของรัฐศาสตร์ต่างประเทศแบบนี้
ครับครับคือขณะนี้ เราก็ต้องถือว่าอินเดียน่าจะ ค่อนข้างบรรลุวัตถุประสงค์ทาง ยุทธวิธีนะครับ หรือว่าทางยุทธศาสตร์ในภาพรวมที่ต้องการที่จะ โจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มคนที่ อินเดียเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับเข้าไปเคลื่อนไหว ในเขต ปกครองของอินเดียก็ดีหรือว่าทำร้ายชาวอินเดียที่นับถือศาสนา ฮินดูก็ดีนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ถ้าไม่เข้าไปลึกกว่านี้แล้วก็ไม่ปฏิบัติการมากกว่านี้ซึ่งแนวโน้มก็อาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือปากีสถานเองก็คงจะต้องหาทางที่จะโต้ตอบในลักษณะที่สมดุลแล้วก็อาจจะยุติการโต้ตอบลงแล้วก็เปิดโอกาสให้กับกระบวนการการทูตซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยมีช่องทางอยู่แล้วนะครับมีข้อตกลงแล้วก็มี
ครับ
เขาเรียกว่าวงการเจรจาต่อรองกัน
อืม
ในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าขณะนี้ หลายฝ่ายกำลังจับตาดูว่าปากีสถานจะ โต้ตอบกลับ ได้ขนาดไหนและอย่างไรนะครับแต่ว่าเมื่อทำได้ก็จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาทางการทูตครับ
ครับก็หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้ไปถึงจุดตรงนั้นเร็วๆอาจารย์แต่ดูจากนเรนทราโมดีที่พูดออกมาทั้งวันนี้เรื่องของน้ำเรื่องของว่าจะเรียกว่าต้องตามล่าผู้ต้องสงสัยที่สังหารนักท่องเที่ยวเนี่ยจนกว่าจะสิ้นโลกพูดถึงขนาดนั้นและปากีสถานเขาก็มีกำลังของประชาชนในการสนับสนุนแบบนี้ด้วยเนี่ยอาจารย์ว่าสิ่งที่เราต้องระวังกันต่อในภาพรวมของ ทั้งสถานการณ์โลกและภาพรวมของประเทศไทยอันนี้ต้องระวังอะไรครับอาจารย์ครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ครับก็อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุนะครับที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ให้มันบานปลายมากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนอย่างเช่นเรื่องของการไปโจมตีนะครับ แหล่งประกอบศาสนกิจต่างๆแล้วก็มีพลเรือนเสียชีวิตมากขึ้นการถือพลเรือนจำนวนมากเนี่ยจะเป็นแรงกดดันให้กับแต่ละรัฐบาลไม่มีทางเลือกมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็
อืม
หลายฝ่ายก็เข้าใจดีนะครับมีการเรียกร้องให้หลีกเลี่ยงเป้าหมายที่เป็นพลเรือนอยู่แล้วนะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งคือเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจของหลายประเทศรวมทั้งในอินเดียและปากีสถานก็ไม่ค่อยดีรัฐบาลเอง
ครับ
อินเดียเองกลับเข้ามาจากการเลือกตั้งที่ได้ชัยชนะครั้งนี้ก็มีเสียงน้อยลงนะครับแล้วก็อ่อนแอลง
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ก็จะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการกระตุ้นความรักชาติหรือความรู้สึกชาตินิยมอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่ผกผันแล้วก็ไม่ค่อยดีของอินเดียนะครับแล้วก็ปากีสถานเองก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่คล้ายกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ มีความใกล้ชิด กับจีนนะครับ จีนเองเพิ่งมีเรื่องระหองแหงกับอินเดียเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องพรมแดนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็คงจะต้องดูว่าบทบาทของจีน นะครับ ซึ่ง สำคัญในกรณีนี้ด้วยนะครับนอกจากอังกฤษ ที่เราพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับถ้าจีนนะครับสนับสนุนปากีสถาน มากเท่าไหร่นะครับ
อืม
สถานการณ์ก็จะไม่สงบลงง่ายๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ขณะนี้ยังไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวมากนักแต่หลายฝ่ายที่เป็น คนที่อยู่ในวงการทางการทูตและการทหารก็กำลังจับตาดูบทบาทของจีนอยู่ครับ
ครับแล้วบ้านเราฮะต้องเตรียมรับหรือว่าระวังอะไรไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับจริงๆความ ผันผวนของตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดทองตลาดพลังงานเนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งจากการสู้รบนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะที่คงต้องจับตาดูความผันผวนตรงนี้ว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับและจะกระทบกับเรา นานเท่าไหร่นะครับอันนั้นคือเรื่องแรกก็คือว่าอาจจะต้องรองรับความผันผวนและอย่าประมาทต่อการ นะครับเปลี่ยนแปลงการแกว่งของนะครับตลาดเหล่านี้นะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งการเมืองระหว่างประเทศของเอเชียใต้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็ผูกพันกันมากขึ้นอย่างที่เราเห็นในเวทีบิมสเต็กเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็กำลังจะจับตาดูว่า อาเซียนแล้วก็ไทยเนี่ยจะมีบทบาทอะไรจะแถลงการในลักษณะของการเลือกข้างหรือว่า ให้น้ำหนักกับฝ่ายใดอันนี้ก็สำคัญนะครับที่ต้องรักษาสมดุลให้ดีนะครับ จริงๆเราก็เป็น มิตรประเทศกันทั้งสองประเทศนะครับกับอินเดียเราก็ต้องการที่จะเชื่อมโยงตลาดใหม่ๆมากขึ้นนักท่องเที่ยวอินเดียก็
อืมใช่
ในอดีตก็ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญ เราก็มองไปว่าเป็นโอกาสในช่วงที่เราอาจจะมีปัญหา กับในตลาดสหรัฐส่วนปากีสถานก็เคยเป็นพันธมิตรที่สำคัญทางการทหารทางความมั่นคงของเรานะครับ
ครับ อืม ฮะ
ในการป้องกันประเทศร่วมกันในยุคของสงครามเย็นสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็ยังมีชาวปากีสถานที่อยู่ในเมืองไทยค่อนข้างมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ต้องระมัดระวังนะครับการเผชิญหน้ากัน ของ
อืม
คนของสองประเทศนี้ในบ้านเราถึงแม้ว่าโอกาสอาจจะเกิดขึ้นน้อยนะครับ แต่เมื่อเร็วนี้ก็มีรายงานว่ามีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของทางฝ่าย พลเมืองบางกลุ่มของปากีสถานเข้ามาใน
ครับ
บ้านเรานะครับอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีก็หมายความว่าเราต้องแบ่ง นะครับกำลังมาดูแลเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมจากเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่อง ที่กำลังวุ่นวายและวิกฤตใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับหรือว่าตามแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เราเห็นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าสถานการณ์ภาคใต้ของเราตอนนี้ก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องมากันตลอดสัปดาห์เลยทีเดียวฮะอาจารย์ปณิธานขณะที่ เพื่อนบ้านที่เราเองก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันว่าอินเดียเนี่ยตอนนี้กลายมาเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่เข้ามาในบ้านเราเหมือนกันนะอาจารย์ปณิธานเป็นตัวเลขที่สูงแล้วก็สูสีเพราะว่าคนเขาเยอะนะอินเดียแล้วเวลาเขามีคนที่มีกำลังในการจับจ่ายจริงๆเขาก็จะมีกำลังจับจ่ายสูงมากๆด้วยเขาก็จะเที่ยวแล้วเขาก็จะมาส่วนหนึ่งอาจจะเป็น คนงานที่มาขนของมาอะไรเนี่ยอันนี้เราได้เห็นหลายๆเที่ยวบินเราจะเห็นเหมือนกันอาจารย์เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญที่ว่า มันก็ต้องมีมาตรการในการดูแลอาจารย์อยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษตรงนี้ไหมครับ
ครับสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องดูเรื่องแรกคือผลกระทบ ในเรื่อง
ครับ
เศรษฐกิจในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเขาปิดน่านฟ้าตรงนั้นนะครับท่องเที่ยวที่คุณวิศักดิ์พูดก็จะกระทบกับเราสัปดาห์หน้าเราอาจน่าจะเห็นตัวเลขของการยกเลิกหรือเรื่องการจองนะครับอันนั้นก็จะไม่ค่อยดีกับเศรษฐกิจเราในระยะสั้นนะครับแต่ระยะกลางระยะยาวก็น่าจะ
ใช่
ฟื้นตัวได้ถ้าเกิดไม่มีการบานปลาย ของสถานการณ์แต่ว่าเรื่องความผันแปรของตลาดต่างๆก็จะทำให้เรารับภาระหนักขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็การที่ต้องจัด งบประมาณจัดคนมาดูแลเรื่อง นะครับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ แล้วก็ไม่ให้มีการเผชิญหน้ากันนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องและส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ การร่วมมือกับมิตรประเทศนานาชาติอาเซียนนะครับแล้วก็ ประเทศอื่นๆช่วยกันเข้าไปพยายามที่จะ กระตุ้นให้ทั้งสองประเทศนี้ยับยั้งชั่งใจ ให้มากขึ้นซึ่งปกติก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราเท่าไหร่คนไทยก็คงไม่ชอบที่จะให้ใครเข้าไปยุ่งนะครับแต่ว่ามันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจเราอยู่ดีถ้าเกิดสถานการณ์มันบานปลายจริงๆเพราะฉะนั้น
ครับ
เราคงต้อง
อืม
มีบทบาทพอสมควรนะครับแล้วเขาเองก็ดูมีแนวโน้มที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรานะครับจากการประชุมหลายเวทีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ทำให้เราใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างน้อยก็ทำให้เราได้รับความเชื่อมั่นมากขึ้นในภูมิภาคเอเชียทั้งเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกนะครับก็จะทำให้บทบาทเราโดดเด่นขึ้นก็จะดีกับเศรษฐกิจเราในระยะกลางระยะยาวครับคุณวิศักดิ์ครับ
ครับ อืม ครับแต่ว่ายังไงตอนนี้คือต้องให้ทั้งสองประเทศเนี่ยพยายามจบลงในเรื่องของเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็มีความสูญเสียน้อยที่สุดด้วยตามความหวังนะอาจารย์อย่างล่าสุดอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติบอกว่าให้สองประเทศเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุดโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาบอกว่าเขาหวังว่าการสู้รบนี้จะจบลงอย่างรวดเร็วเราเองก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันนะครับอาจารย์ปณิธาน
ใช่ครับทุกคนก็คงเอาใจช่วยนะครับแต่ว่าคู่กรณีคงไม่ค่อยจะ
ครับ
อยากจะยั้งมือกันในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับมีเหตุผลเรื่องการเมืองภายในกดดันตัวเองอยู่ด้วยครับ
อืม ครับขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ปณิธานครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับเราพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะครับ